คำเตือน เรื่องราวเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอ้างอิงถึงบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์จริง
ผมชื่อสมคิด อายุ 52 ปี เรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งแต่งงานใหม่กับแม่ม่ายคนหนึ่ง เธอมีลูกสาวติดมาด้วย ลูกสาวเธอชื่อวิดา อายุ 30 พอดี หลายคนอาจสงสัยว่าผู้หญิงอายุขนาดนี้ยังเป็นลูกเลี้ยงอยู่ได้อย่างไร แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แรกๆ ผมกับวิดาแทบไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก เธอเป็นคนเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูง ส่วนผมก็ทำงานหนักกลับบ้านดึกๆ แค่ทักทายกันบ้างตามมารยาท แต่พออยู่ไปนานๆ บรรยากาศในบ้านกลับเริ่มเปลี่ยนไป จากที่เราแทบไม่พูดกัน กลับกลายเป็นมีเรื่องให้คุย มีเหตุให้เจอกันสองต่อสองบ่อยขึ้น ผมยังจำได้ดี วันนั้นฝนตกหนัก ภรรยาผมกลับไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด บ้านเหลือแค่ผมกับวิดา เธอออกมาจากห้องครัวถือแก้วน้ำมาให้ บอกว่าเห็นผมเพิ่งกลับจากทำงานเปียกฝน เธอถามเสียงนุ่มๆ ว่าจะอาบน้ำก่อนหรือกินข้าวก่อน คำพูดธรรมดาธรรมดา แต่ในหูผมตอนนั้นมันอบอุ่นจนรู้สึกแปลกไป หลายครั้งที่เรานั่งกินข้าวด้วยกัน เธอมักเล่าเรื่องงานเรื่องเพื่อนให้ฟัง แววตาที่เธอมองผมมันไม่เหมือนการมองพ่อเลี้ยง มันเหมือนคนที่อยากได้ใครสักคนคอยรับฟัง และผมเองก็ยอมรับว่าเริ่มหวั่นไหวมากขึ้นทุกที คืนหนึ่งผมกำลังนั่งดูทีวี วิดาเดินมานั่งใกล้ๆ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ของเธอลอยมาแตะจมูก บรรยากาศเงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง วิดาหันมามองผมและพูดว่า ลุงคิด บางทีหนูไม่รู้ว่าทำไมหนูถึงรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับลุง คำพูดนั้นทำเอาผมชะงักไป ผมควรจะวางตัวให้มากกว่านี้ แต่มือเธอกลับมาวางบนแขนผมอย่างแผ่วเบา จากวันนั้นความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไปทีละน้อย เรามีช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งการทำอาหารด้วยกัน ออกไปซื้อของ ไปเดินห้าง หรือแม้แต่การนั่งคุยเรื่องชีวิตส่วนตัว บางคืนผมเผลอคิดไปไกลกว่านั้น และก็รู้ว่าวิดาเองก็คิดไม่ต่างกัน สิ่งที่ผมจำไม่เคยลืมคือคืนที่ไฟฟ้าดับ บ้านทั้งหลังมืดสนิท เรานั่งใกล้กันในห้องรับแขก วิดากอดหมอน แต่กลับขยับเข้ามาใกล้ผมจนแทบจะชิดกัน เสียงฝนข้างนอกยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด ผมพยายามจะห้ามใจ แต่พอเธอเอ่ยว่า ลุงคิด หนูกลัว แล้วซบลงมาที่ไหล่ผม ทุกอย่างก็เหมือนขาดสะบั้น หลังจากคืนนั้นเราก็เหมือนคนที่ก้าวข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว ทุกครั้งที่สบตากันมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมรู้ว่ามันผิด รู้ว่าภรรยาผมคือแม่ของเธอ แต่หัวใจกลับไม่ยอมฟังเหตุผล วิดาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากผมเลย เธอแค่ขอให้ผมอยู่ใกล้ๆ คุยกับเธอบ้าง ให้ความอบอุ่นเหมือนที่เธอไม่เคยได้รับจากใคร แม้แต่พ่อแท้ๆของเธอเอง ผมในฐานะผู้ใหญ่ควรจะหยุดทุกอย่าง แต่ผมก็เลือกที่จะปล่อยให้มันดำเนินต่อไป จนมาถึงวันนี้ 5 ปีผ่านไป เรื่องราวระหว่างผมกับวิดาก็ยังคงอยู่เหมือนร่องรอยที่ลบไม่ออก เราอาจไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ แต่ในความเงียบงันนั้น ความผูกพันที่ผิดแปลกก็ยังคงซ่อนอยู่ลึกๆในหัวใจของเราทั้งคู่